สวัสดีครับผมอยู่กับผม doochepool นะครับวันนี้ผมจะมาสอนลงด่าน Esper City ระดับ Master นะครับผมเนื่องจากมีคนขอมาเนาะโดยทีมที่ผมจะใช้เนี่ยจะเป็นทีมของหวังลิ่งนะครับผมถ้าเกิดมีคนสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ทีม nuke นั่นก็เพราะว่าผมขี้เกียจนะฮะตัวละครที่มันจะเอามา nuke ในตัวของบอสในด่าน Esper City ได้เนี่ยมันจะมีไม่กี่ตัวผมอย่างเช่นตัวของ ตัวของเทมเมอร์ซูคุโร่เนี่ยหรือว่าตัวเกโทเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า nuke ได้หรือเปล่านะแล้วก็ตัวของอิจิโกะซึ่งอิจิโกะเนี่ยการจะเอามา nuke ได้มันต้องเอาไปเก็บ stack เก็บ damage อะไรเงี้ยผมซึ่งผมขี้เกียจนะผมผมก็เลยใช้เป็นทีมที่มันเบาสมองเลยก็คือตัวของทีมหวังลิ่งนะฮะ step ก็ง่ายๆหวังลิ่งตีเพิ่มเลือดบ้านแล้วปล่อยบอสชนนะผมแต่ว่าห้ามให้บ้านแตกนะเพราะถ้าเกิดบ้านแตกปุ๊บแล้วมันเกิดขึ้นว่า wave clear เนี่ยจะทำให้เราเกมค้างครับผมไม่สามารถไปต่อได้นั่นเองนะครับโอเคส่วนตัวละครต้นเกมผมก็ใช้สองตัวนะครับก็คือตัวของโฮมุระกับตัวของโบลี่เพราะว่าโบลี่มีความสามารถเป็น Unbreakable ทำ damage คูณสามได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวของอ๋อแล้วก็โบลี่มันกัน stun ได้ด้วยแล้วก็ตัวเงินทั่วไปครับผมเดนจิไอดอนแล้วก็ไอโนโคจินะครับแล้วก็ตัว dot ก็คือโฮมุระนั่นเองนะครับผมโอเคจะเป็นยังไงก็ไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะฮะ Raid Mode Esper City แล้วก็ระดับ Master แล้วผม Create Quick Start ต้องบอกเลยว่าด่าน Esper City เนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับ การลงที่บ่อยแน่นอนเพราะว่าตัวละครหลายตัวต้องใช้หน้ากากจากไอ้ด่านบ้านี่ตั้งหลายๆอันนะผมแล้วแต่ละสีเนี่ยโอ้โห ออกเฉลี่ยกันมากบางทีต้องการสีแดงเจ็ดอย่างเงี้ยออกสีเขียวมาเจ็ดขอบคุณครับเลย โอเคผมเริ่มมาก็ให้เราวางตัวของเดนจิเลยนะครับแบบนี้ไปสามตัวเลยนะเราจะเราจะเล่นตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าเราเล่นไหวนะครับผมแบบนี้แล้วก็ให้เราทำการวางตัวของไอดอลไปเลยแบบนี้นะ นี่ครับผมแล้วก็เงินที่เหลือเอามาอัพเดนจิได้ไหมไม่พอนะก็กด ready ไปเลยครับผมรอเงินอัพเดนจินะครับผมแบบนี้ เราก็รอดูมอนนะผมถ้ามอนมันเข้ามาใกล้เราค่อย ค่อยวางตัวของโบลี่นะแบบนี้ครับผมอ่ะนี่มอนมอนเริ่มมาใกล้แล้วผมจะรอวางโบลี่นะฮะ ปึ๊บแบบนี้ครับผมแล้วก็ใช้ skill ของไอดอลไปเลยแบบนี้แล้วก็อัพเดนจิให้ตันนะผม แบบนี้อ่ะแล้วก็รอผมอัพเดนจิให้ตันแบบนี้ รอรอรอแบบนี้ครับผมอ่ะอัพให้ตันอัพให้ตันไปเลยแบบนี้เลยนะฮะ พออัพเดนจิทั้งสามตัวตันแล้วเนี่ยให้เรามาอัพไอดอลนะผมประมาณอัพเกรดห้าก็พอนะฮะ แบบนี้นะแล้วเราก็วางตัวของไอโนโคจิไปเลยแบบนี้นะฮะแล้วก็วางตัวของโฮมุระนะครับผมแบบนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยให้เราอัพโฮมุระนะครับให้เป็นอัพเกรดสี่นะผมเพื่อเปลี่ยน passive ให้เป็น Explosion นะฮะ แล้วกลับมาอัพไอดอลต่อครับผมให้ตันเลยตรงนี้สบายแล้วครับผม นี่แบบนี้นะอัพไอดอลให้ตันนะครับผม ไปเลยไปเลยแบบนี้ อ่ะอย่าลืมกด skill อยู่เวลาของโฮมุระด้วยนะฮะใช้ได้ก็ใช้ไปเลย แล้วจากนั้นก็อัพตัวของไอโนโคจิให้ตันนะครับผม แบบนี้เลยนะ ปึ๊บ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  ถ้าดูท่ามอนจะเริ่มไม่ไหวเนี่ยให้เราวางตัวหวังลิ่งไปได้เลยนะครับผมแบบนี้นะ ปึ้งเรียบร้อยผมทีนี้ก็อัพหวังลิ่งรัวๆเลยฮะ ปึ๊บอย่างนี้อ่ะผมจะอัพหวังลิ่งจนมันตี full เอ โอ อี ประมาณประมาณนี้ก่อนนะครับผมแล้วผมจะเปลี่ยนมาอัพโฮมูระก่อนนะฮะเพราะว่าเราโฮมูระเป็นตัวเดียวที่ตี dot ได้ในทีมเรานะครับผมเพราะฉะนั้นควรให้ความสำคัญกับโฮมูระด้วยนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยเวลาตัว dot มามันจะผ่านเราไปได้ง่ายๆนะครับผม นี่อย่าประมาทนะ ต่อไปทีนี้พอเราอัพโฮมูระตันเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาอัพหวังลิ่งต่อครับผม นี่ผมก็รอมันลดเงินอีกรอบหนึ่งนะ ลดค่าอัพครับผมอีกรอบหนึ่งก่อน แบบนี้แล้วก็อัพไปเลยครับผมปึ๊บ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  สบายสบายชิวๆฮะ รอรอไปไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับผม สี่หมื่นเก้า ปึ๊บอย่างนี้แล้วก็ห้าหมื่นห้า เจ็ดหมื่นกว่าแล้วก็สองแสน หวังลิ่งนี่เป็นตัวละครที่ใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับผมในการอัปเกรดนะถ้าเราไม่ไม่วางแผนการเงินดีๆเนี่ยเราอาจจะแบบมีเงินไม่พอนะผมโชคดีที่ด่านนี้เนี่ยมันมีให้สิบสาม wave ครับผมเลยทำให้สามารถวางหวังลิ่งได้แบบสบายๆเลย แบบนี้เราก็ขั้นต่อไป สองแสนเจ็ด สองแสนเจ็ด นี่อาจจะได้ประมาณ wave สิบเอ็ด สิบสองพอดี ก็รอไปผมระหว่างนี้ก็รอหวังลิ่งมันเก็บเรียกว่าอะไรเก็บ damage จากมอนไปเรื่อยๆฮะ นี่เห็นไหมสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม อย่างน้อยเราต้องการประมาณ เลือดฐานประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ บี นะครับเพื่อที่จะแบบเผื่อมอนหลุดไปไปชนบ้านด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็เผื่อให้บอสมาชนอีกประมาณ สิบห้า บี ก็ได้อะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ บี กำลังดีครับผม โอเคน่าจะเป็นสิบสองพอดีนะได้ตัวของเงินอัพหวังลิงเป็นอัพเกรดสิบสามเพื่อมี skill กดนะฮะ skill กดย้อนมอนของหวังลิงมาทำ damage ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นควรกดไว้สักรอบหนึ่งนะถ้าใครจะเล่นทีมหวังลิงอย่างผมอะ ควรกดสักรอบหนึ่งนะครับเห็นไหมมอนจะเริ่มหลุดๆมาละจะเริ่มตีไม่ตุยครับผม มอนในสถาน Esper City เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังระวังตัวด้วยนะ ปึ๊บสองหมื่นเจ็ดไหมสองหมื่นเจ็ดหรือยัง สองหมื่นเจ็ดปึ๊บโอเคสองหมื่นเจ็ดปึ๊บอย่างนี้นะผมแล้วผมจะกด skill ย้อนมอนก่อนหนึ่งรอบนะเพื่อทำ damage นะครับผมเห็นไหมให้กลายเป็น สิบ บี แบบนี้ นี่นะครับผม เราต้องรีบกดก่อนที่บอสจะออกมานะไม่งั้นมันจะย้อนบอสไปด้วยจะทำให้เกมมันช้านะฮะ ทีนี้ก็สบายแล้วผมอ่ะผมจะลอยผมจะลอย ผมจะปล่อยให้หวังลิงมันทำ damage ไปเรื่อยๆก่อนนะฮะแล้วพอบอสออกมาแบบนี้ปุ๊บ รอผมไม่ต้องรีบนะ รอทำอ่าทำ damage จากมอนไปเรื่อยๆก่อนนะฮะสัก สิบสอง บี ก็โอเคอ่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดมอนเริ่มมาอย่างเงี้ยผมจะเริ่ม ปล่อยแล้วฮะ เรียกว่าอะไรอ่ะกด skill อ่ะให้มันแบบฮิวบ้านอ่ะ อ่าได้เท่าไหร่ สิบสี่ บี ไหมโอเค สิบสี่ บี นะครับผมกด skill ไปเลยฮะปื้มแบบนี้เลือดบ้านเป็น เจ็ดสิบเอ็ด บี ครับผมชิวๆแล้วทีนี้ก็ผมจะขายโฮมูระทิ้งเลยนะเพื่อไม่ให้มันหยุดเพื่อไม่ให้โฮมูระหยุดเวลาแล้วครับผม แล้วปล่อยให้ตัวละครที่เหลือเนี่ยเคลียร์มอนไปเลย ยังไงก็ไม่ต้องห่วงว่าบ้านจะแตกนะฮะต่อให้มอนมันหลุดไปประมาณเนี้ยไม่ต้องเป็นห่วงครับผม ยังไงมันก็เหลือ <laughs> นี่ผมเราก็ปล่อยไปเลยนะ อย่างเงี้ยปล่อยมันเข้าบ้านไปเลยครับผมชิวๆฮะ ง่ายไหมล่ะ สำหรับใครที่แบบขี้เกียจเล่นทีม nuke นะครับผมก็ใช้เป็นทีมหวังลิ่งผมก็ได้นะ สบายๆครับผมปล่อยเป็นปล่อยมันเข้าบ้านไปเลยแบบนี้นะฮะ เป็นอะไรที่แปลกนะผมไอตัวของดัน Esper เนี่ยมอนค่อนข้างที่จะไวแล้วก็ เก่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครแบบอยากเล่นทีมแบบ nuke บอสหรือว่าไม่ไม่มีตัว nuke ไม่มีตัวหวังลิงแต่อยากเคลียร์บอสให้ได้แนะนำว่ามาเล่นแถวๆตรงนี้นะฮะ เพื่อที่จะเคลียร์บอสกับเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบอ่าไม่ nuke ไม่ nuke เนาะประมาณนี้ครับผมอ่ะสี่นาทีสี่สิบเจ็ดวิ เวลาก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับผมสำหรับตัวของ ด่านนี้เนาะโดยการใช้หวังลิงถ้าเกิดใช้เป็นตัว nuke ก็อาจจะจบภายในประมาณสามนาทีกว่าๆนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม